ตั้งแต่ผมอายุตั้งแต่สิบห้าสิบหกปีมามัน
บ่ตอนนี้พ่ออายุได้หลายปานใดครับ
มันมีจริง
ครับ
พ่อเกิดปีใดคะ
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดสิบเก้าสิบห้าบวกสิบห้า
เก้าแปด เก้าสิบห้า
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบหกปีครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
สองสี่เก้าห้ามาเบิ่งมาคุปีอยู่บ่พ่อ
ครับ
ได้ครับ
เบิ่งซุปีอยู่บ่
เบิ่งมาทุกปีอยู่บ่คะ
แต่สมัยก่อนน่ะมันมีอยู่ครับ สมัยบ่มีพลุบ่มีบั้งไฟที่มาจูดอย่าง
โอ้ มันนั่นขึ้นอยู่
ครับ
ขึ้นหลายบ่พ่อสมัยสิบห้าสิบหกปี
ขึ้นขึ้นหลายอยู่ครับ
บ่มีสีใดแน่พ่อ
มันก็เป็นสีอันอมชมพูล่ะครับ
บ่สีอื่นมีอยู่บ่
ครับ
สีอื่นมีบ่
ฮะ
สีอื่นมีอยู่บ่
บ่มีครับ
บ่มีติ
บ่
เห็นไก่สุดส่ำไหนจากหม่องเฮานั่งไปนี่พ่อ
คือเราอยู่ริมฝั่งแต่สมัยนั้นมันไป ไปปล่อยเรือไฟแล้วพากันแข่งเรือแข่งแข่งเล่นกลางคืนน่ะ
ครับ ครับครับครับ
มันก็ขึ้นอยู่ในระหว่างนั้น มันบ่มีเสียงอิหยังเลยครับ
บ่ บ่ มันโผล่ขึ้นจากน้ำมันซื่อบ่
ครับ
บ่บานนี้พ่อนั่งนั่งจับกับลูกไฟนี่ไกลกันหลายปานใด
มันก็ขึ้นอยู่ระหว่างน้ำระหว่างน้ำลึกล่ะก็สมัยนั้นยังยังบ่ได้มาเฮ็ดเขื่อน
บ่ โอ้
กั้นตลิ่งพัง
ประมาณ 5เมตรได้อยู่บ่
บ่มีหยังครับกว่านั้นไกลกว่านั้นครับ
10บ่10 เมตรเนาะ
ประมาณ 10 กว่าเมตรพู้นล่ะครับ
บ่โอ้มันขึ้นดนบ่พอ
มันบ่สูงครับขึ้นไปแล้วมันก็บ่มีความโค้งลงครับ
ขึ้นสูงบ่ บ่มันขึ้นแนวใดสี่สี่มือผมเบิ่งแหน่
มันปึ๊ดขึ้นไปแล้วก็วูดขึ้นไปแล้วก็ดับ
บ่ บ่
ครับ
โอ้สมัยนั้นขึ้นหลายอยู่
หลายอยู่สมัยนั้นครับ
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่ปากห้วยท่าวัดไทย
อืม บ่
ท่าวัดจอมนางหรือบงมงทาพญาสุนทร
เออ บ่
ครับ
นอกจากปีนั้นมาพอเห็นเป็นสีอื่นจักเทื่ออยู่บ่
สีเดียวเท่านั้นล่ะมันเป็นสีเดิมอยู่ประจำครับ
บ่
มันบ่มีสีเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อบาดนี้ในช่วงที่มันขึ้นนี่พอได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงกระโพกได้มีเรือแล่นผ่านอยู่บ่หรือนิ่งเลย
สมัยนั้นสมัยนั้นยังบ่ใช้ครับ ยังบ่มีครับ
บ่ อ๋อขึ้นมื้อออกพรรษาบ่
ออกพรรษาครับ
มื้อเดียวบ่
มื้อเดียวบางครั้งมันก็ฝั่งลาวฝั่งไทย
อืม
แปดสอง
บ่ตรงกันก็มันก็ขึ้นไปขึ้นไป
แปดสอง
โอ้
ทั้ง
บ่
ทั้งสองครับ
โอ้
มันมีประเทศลาวประเทศไทยนี่คือปีนี้ก็ยังบ่ตรงกัน
ครับอืม
อ่ะ
เลย
มันมันลักษณะว่าแต่เดี๋ยวนี้น่ะมัน มันเบิ่งยากอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้อ่าถ้ามีผู้อาสาสิมาพิสูจน์เรื่องยิงกระสุนสองวิถีนะครับ เปรียบเทียบให้เบิ่งในระยะ 15 เมตรจากทิ่มน้ำไปนี่นะครับพ่อจะเขียนบ่ว่ามันสิแตกต่างกับลูกบั้งไฟจั่งใด
เดี๋ยวนี้ผมก็บ่ได้มาค่อยเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ครับ
บ่ โอ้เบิ่งล่าสุดปีใดจำได้บ่
เบิ่งก็เบิ่งไปคิดว่าเคยเห็นแล้วนะ
อ๋อ
ที่ว่าเขาเคยเห็นแล้วเขา
เบิ่งล่าสุดนี่จักปีให้หลังค่ะพ่อ
เป็นสิบพู้นล่ะครับ แต่ว่ามาอยู่ก็อยู่นี่อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ค่อยสนใจเดี๋ยวนี้
โอ้บ่
ว่ามันบางครั้งก็ไปจูด อันพวกอันนี้ห้ามบ่ฟังที่อันลูกพลุอันที่
บ่ อืม ครับ
ห้ามบ่ให้จูดก็จูด
ครับ
แต่ก่อนนั้นบ่มีเลยครับ สมัยก่อนบ่มี
อ๋อ
อันอันถ้าพ่อถ้าแม่เคยเว้าสู่ฟังอยู่บ่คะว่าเห็นบั้งไฟพญานาค
แต่ ตอนนั้นเพิ่นก็บ่เว้าดอกครับ ตอนผมใหญ่มาผมไปได้นี่รู้จักก็เป็นก็เห็นมาเลยล่ะครับ
อ๋อพ่อพ่อกับแม่เคยเว้าให้ฟังบ่คะว่า
พ่อผมตายแต่ผมอายุหกเจ็ดปีพู้น
อ๋อแม่เด้คะ
แม่มาตายหว่างปีอายุเท่าใดปี พ.ศ. ยี่สิบแปดเนี่ยครับ เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าอยู่ครับ
เพิ่น ค่ะ แม่ตายพศ28เพิ่นเสียตอนเพิ่นอายุเท่าใดคะ
แปดสิบสองปี อันในสมัยนั้นนี่ไหลเรือไฟนี่บ่ได้มาใส่แบบอันของหลอดเป็นหลอดไฟหลอดหยังครับ มันเป็นธรรมชาติเฮ็ดแล้วปล่อยถิ้มเลยครับบ่ได้เอาคืนมาไว้คือซุมื้อนี้เด้อครับ
อืม
ไม้เนี่ย
แต่แต่ว่าอันเพิ่นเห็นนั่นเห็นคักๆแล้วล่ะ
เพิ่นเห็นอยู่ทั้งเห็นนั่น
อ๋อค่ะ
แต่แต่ก่อนน่ะครับ ทั้งมันหลังจากตั้งแต่มาเฮ็ดไอ้เขื่อนตลิ่งแล้วนี่นะมันบ่ค่อยขึ้นแถวนี้ครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่ามันจักมันมาเป็นอาถรรพ์อันใดก็บ่จักครับ เพราะว่า
อืม
เขื่อนตลิ่งเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นบั้งไฟพญานาคคือกันอยู่บ่คะหรือเอิ้นอิหยัง
เพิ่นก็ว่าบั้งไฟพญานาคมาตั้งแต่เดิมนี่แหละครับ
บั้งไฟ ค่ะ
เพราะว่าอั่นมันขึ้นจากน้ำเพิ่นก็เชื่อว่าในน้ำนี่มีพญานาค
อืมเฒ่าแม่เพิ่นชื่อหยังคะ
นางงอกเมารักษาคือกัน
แม่เคยเห็นบั้งไฟพญานาคอยู่บ่คะ
เคยเห็นอยู่ค่ะ เห็นเห็นแต่เกิดมาเห็นโลดค่ะ
บ่
ค่ะ
จำความได้ประมาณอายุจักปีครับ
อู้มันสิจักปีแล้วตะกปอสี่ปอนั้นพุ่นละเนาะมันมันจะ
ป .4 ก็สิประมาณ10ปีเนาะ
ค่ะ
ตอนบ่
โอ้ยหนูสมัยตะกี้บ่ได้นุ่งสิ้นดอกแก้สิ้นอาบน้ำ
โอ้บ่
แม่เกิดพศใดคะ
แปดห้าค่ะ
แปดห้าสิบปีก็เก่าหาเนาะสองสี่เก้าหาเนาะแม่เริ่มเห็นบั้งไฟพญานาคเนาะค่ะเนาะ
2485 95 แม่น ครับ เห็นอยู่ไสแม่ท่าน้ำบ่หรืออยู่ไส
นี่ล่ะขึ้นอยู่นี่ล่ะขึ้นปันขึ้นนี่ลีเหรอขึ้นไปเข้าตกแตกพุ่นนะ
บ่ บ่ หลายเติบบ่ติ
หลายอีหลีค่ะบ่ได้สนใจฮู้อยู่ละบั้งไฟพญานาคค่าหยังบัดนี้
โอ้ โอ้
แม่ค้าเล่นอันเล่นบักตอไก่
โอ้แต่กี้นั่น
ตะกี้เล่นมาเอาซุ่มงมแล้วเข้าผู้หญิงผู้ชายเข้านำกัน
เออ เออ
ก็บ่เป็นอย่างนี้ตะกี้เนาะ
บ่บาดนี้แม่เห็นสีใดเนี่ยบาดนี้
ก็เห็นเป็นสีส้มล่ะค่ะ
สีส้มสีเดียวบ่
ค่ะสีส้มสีเดียว
ขึ้นสูงบ่ครับ
บ่แม่นสีส้ม
มีหลายสีอยู่ใน แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นสีส้มตะกี้เป็นสีแดง
โอ้บ่
แดงอมอมชมพูหั่นนะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นสีมันมีสีเขียวสี สี
อืม
อมส้ม
โอ้สีอม
สีแดงอมส้ม
ครับ
สีแดงอมส้ม
ค่ะ
อืมตะกี้
เวลามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้น
แนวใด
พุดขึ้นไปเลยค่ะ
แนวดิ่งหรือแนวตรงแนวโค้งแนวใด
ตรงค่ะ
ตรงขึ้นเลยบ่
ร่างอันก็ไปยังสี่ค่ะ
อ๋อ
พุดไปยังสี่เสียงดังพุดพุ่นเด้แล้วก็ขึ้นจากน้ำจ้ะ
บ่ บ่ บาดนี้คุณแม่เห็นตอนนั้นน่ะนะครับ ตอนที่ว่ามันพุดขึ้นพุดขึ้นนี่มันขึ้นดนอยู่บ่แสงมัน
แบบเดียวแล้วก็หายไปเลย
ประมาณจักวินาทีคิดว่า
อาสิบ่สองสามนาทีเพิ่นว่าโอ้บ่ฮอด
ดนปานนั้นอยู่บ่
บ่บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอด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 
10 วิได้บ่ นับในใจฮอด10ได้บ่
แม่นอยู่
ประมาณสิบวิ
ค่ะสิประมาณนี้ล่ะค่ะ
บ่
สิบวิ
ค่ะ
อ๋อบ้านนี้ในช่วงที่มันผุดขึ้นนี่มีเรือแล่นผ่านมีเสียงปืนเสียงหยังอยู่บ่
มีค่ะ โบราณตะกี้บ่มีเสียงปืนเด้อค่ะบั้งไฟพญอันไหลเรือไฟมานี่
เออ อืม
มันสิขึ้นนำเรือไฟเด้ค่ะ
บ่
ค่ะ
อ๋อ
ลอยกระทง
ขึ้นจากเขาเจ้าเด้
บ่
เพิ่นลอยกระทง
พวกลอยกระทงลอยหยังมานี่
โอ้
เพิ่นสิมักขึ้นเด้ค่ะ ขึ้นโลดค่ะ
บ่ บ้านนี้คุณแม่ระยะจากคุณแม่เห็นจากหม้องเฮานั่งสิไปไกลปานใดนี่ใกล้สุดนี่
บ่ไกลนี่ทั้งท่านี่ก็ขึ้นนี่นี่นี่ใกล้ๆนี่พุดพุดพุดขึ้นนี่นี่นี่ละนี่ละนี่ละขึ้นนำ
บ่ประมาณ 3เมตร 4เมตรนี่ โอ้มอๆนี่ก็ขึ้น
มอๆนี่
บ่
ค่ะ
โอ้ปีที่แม่เบิ่ง
ปีใดแม่ เห็นปีใดอันว่างขึ้นมอไก่ตาย
ใกล้สุดนี่เออ
มันจำบ่ได้
บ่
มันก็ขึ้นทุกปี
ค่ะ
บ่
ขึ้นทุกปีทุกปีโอ
แต่ภาคหลังมานี่บ่ค่อยนั่นปานใด้
บ่
ยตะกี้นี่บ่ได้เขาสนใจ
บ่
เอิ้นว่าไฟผี
พอดีอันตอนสมัยที่คนสิฮือฮาบั้งไฟพญานาคขึ้นมานี่ ตอนสสพิทักษ์ศรีตบุตรเป็นสสปี
อืม
เริ่ม
สมัยแรกเลยค่ะ
อืม
เริ่มแต่ปีพศยี่สิบ
สมัยแรกว่านี่
อืม
เออเพิ่นละว่าเฮ็ดจั่งใดน้อไปอั่นโพนพิสัยนี่ค่อยสิอั่น
คนฮือฮา
คนสิค่อยค่อยสิเจริญนะแต่คนเข้ามาจั่งซี้นะค่ะ
อืม อืม
สอง
มาเบิ่งมาหยังสิเฮ็ด
อันสอง
อืม
จั่งใดเพิ่นเลยคิดขึ้นมา
แม่คะ บัดนี้บั้งไฟพญานาคนี่ลางคนก็ว่าคนเฮ็ดลางคนก็ว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติแม่ว่า
บ่มีค่ะบ่มีคันว่าว่าหม้องหม้องอื่นเดะแต่ว่าในโพนพิสัยนี่สิบ่มีเลย
สิบ่มีคนเฮ็ด
สิบ่มีคนเฮ็ดค่ะ
เว้าให้
อืม
ถูกต้อง
สิบ่มีคนเฮ็ดค่ะ
บาดนี้สมมุติว่ามีคนมามาพิสูจน์ให้เบิ่งแม่ อันนี้บ่ได้เว้าถึงลบหลู่บ่ได้หยังเด้อหมายความว่าเขาสิยิงปืนกระสุนสองวิถีให้เบิ่งจากหม้องเรานั่งไปแม่น้ำนี่15เมตรอะนะเขาสิยิงให้เบิ่งแล้วให้เปรียบเทียบรูปบั้งไฟพญานาคนี่แม่อยากเห็นบ่ว่ามันสิต่างกันจั่งใด
ค่ะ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  ค่ะ ต่างกันค่ะ
อยากเห็นบ่ว่ามันสิต่างกันจั่งใด
มันสิต่างกันบอกว่าของเพิ่นนี่
อืม
มันสิสีสีนี่สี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 สลัวบ่ใส
อืม
ของปลอมนี่มันสิใส
อืม
ลูกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่ไสก็ย้านแม่จำได้
อ๋อ อืม
มื้อที่บั้งไฟพญานาคนี่ขึ้นโพนพิสัยนี่ขึ้นสามบั้ง
เกิดกับผี
อืม
ขึ้นวัดไทยหั้นสองบั้ง แล้วมาขึ้นหลังแม่นี่ไปนี่บั้งหนึ่งค่ะเท่านั้นล่ะปีนี้ขึ้นสามบั้งเท่านั้นล่ะค่ะ
อืม อืม
จะบ่ขึ้นอีกเพราะว่าเพิ่น
บัดนี้คันหนูเอามายิงให้เบิ่งแม่สิมาเบิ่งบ่
บ่
เบิ่ง
อ๋ออยากเห็น
มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคเทื่อแรกนี่ปีใด
ปีพศหนึ่งเก้า
สองห้าหนึ่งเก้า
มาเที่ยว
บัดนี้เบิ่งประจำทุกปีบ่คะ
ก็บ่ค่อยได้อยู่ทุกปี
บ่ปีล่าสุด
มาอยู่มาอยู่จริงๆคือปีพศสองสอง
อ่าปีล่าสุดที่เบิ่งนี่ปีใด
ก็ปีนี้ก็เบิ่ง
ปีนี้ก็เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ
เออเบิ่ง
บัดปีที่เห็น
มาเป็นไผ่เพิ่นเนาะ
อ๋อเพิ่นไปกับหนองคายเนาะค่ะเนาะเอออันวังเห็นไกลๆนี่ไกลสุดนี่แม่เห็นอยู่หม้องใด
เป็นหลานไผ่เพิ่นนี่แหละ นี่ขี้เลน
ขึ้นนี่ ขี้เลน
มาซักผ้า
อืมระยะห่างจากแม่นั่งนี่ประมาณจักเมตร
เอ่อซักผ้าลูกอ่อน
อืม
หกโมงขึ้นละ
ค่ะ ขึ้นประมาณหกโมงเนาะ
โอ้ยตั้งนั้นมันหนี
หกโมงขึ้นตามขี้เลนเลย
บ้าฟังยันตาย
ค่ะ
เฮาเห็นอมชมพูเด้ ชมพูชมพูคืออันนี้น่ะสีบานเย็นนี่
สีชมพูบานเย็นเนาะ
ลอดขาพุ่นแล้ว
อืม
แต่ก่อนเพิ่นมาอยู่เพิ่นเอิ้นไฟ
อัน
แก้ขาก็ขึ้นรถแล้วเนาะ
บั้งไฟผี
อ๋อตะกี้เอิ้นบั้งไฟผี
เฮาย้านคือหยังเฮามาอยู่ใหม่ๆย้าน
บั้งไฟผีตะกี้ติ
เออ
เท่าใดเบิดนี่
อันอันแม่อันห่างจากแม่นี่ระยะประมาณจักเมตรสองเมตรสามเมตร
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ห่างเลยลอดขึ้นวางขาเลย
มันเมื่อแล้วบ่
อ๋อค่ะ
ขึ้นตามขี้เลนเห็นจนย้าน เขาบ่ลงเลยแหละ
บ่
เพิ่นย้านน้ำเขาก็บ่นั่นเขาใช้น้ำตักอาบแต่ก่อนบ่ค่อยมีอั่นน้ำประปาเนาะ18 19เพิ่นซับทางพี่เพิ่นลอยกระทงอั่นมื้อออกพรรษาเดะ
อืม ค่ะ
ยามเพิ่นพาเพิ่นก็สิลอยกระทง ตามมาอยู่เห็นเปิงบ้านเพิ่นว่า
อืม อันปีที่ว่าขึ้นลอดหว่างขานี่ปีใดแม่
ปี พ.ศ. สอง สองสอง สองสามเนี่ย
อ่า
สองห้าสองสองเนาะค่ะเนาะ
อืม สองสอง
ก็คือที่สาม
สองสอง สองสามนี่กำลังขึ้น
เป็นสีชมพูบานเย็นขึ้นสูงบ่คะ
พุดพุดขึ้นเทื่อละเก้าดอกแปดดอก
ความสูงมันสูงบ่
ค่ะ
สูงอยู่เดะ
ประมาณจักวินาทีมันขึ้นลอยไปนี่สีมันออก
สีมันออก
ประมาณจักวิแม่นับในใจ
นับในใจได้เท่าไหร่ปานใด
ประมาณ ประมาณห้าหรือว่าสิบนี่ล่ะมันก็พุดพุดขึ้นนะ
ห้าห้าไปสิบ อ๋อครับ
ตามเห็นนะปีนี้มันบ่ค่อย มันเห็นดู๋หลายมันละบ่อยากเบิ่งกันแล้วเดะผู้มันอยู่นี่
อาค่ะ บัดนี้มื้อเห็นนี่เดือนแจ้งหรือเดือนมืด
มันมืดหกโมงก็ขึ้นแล้วหกโมงทุ่มหนึ่งต้อง
หกโมงแลงก็ขึ้นแล้วติ
อืม ค่ะ ตอนมันขึ้นได้ยินเสียงปืนมีเรือมีหยังผ่านบ่
บ่บ่บ่แต่ก่อนเพิ่นบ่มีเรือบ่มีหยังดอกสมัยก่อนน่ะ
อืม ค่ะ บัดนี้คันหนูเอา เอากระสุนส่องวิถีมายิงพิสูจน์คำถามเดียวกัน อยากมาเบิ่งบ่ เอามายิงให้เบิ่งว่ามันคือกับบั้งไฟพญานาคบ่
เบิ่งอยู่สิเบิ่งอยู่
โอ้เบิ่งอยู่เนาะ
มาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
อ่า
คุณแม่เห็นบั้งไฟพญานาคปีแรกปีใดครับผม
โอ้แต่น้อยเท่าใหญ่จ้ะเห็นมานี่นะ
บ่ถ้าน้อยประมาณจักปี
โอ้ยเห็นนั่นปสี่ปห้าก็เห็นแล้วปสองปสามก็เห็นแล้วจ้ะปสองปสามก็เห็นแล้วนะ
โอ้ป .4 ป .5 ติ บ่เกิดพ.ศ. ใดแม่
โอ้เกิดโดนแล้วจ้ากับพุทธเก้าแปดพศ
พ.ศ.
เก้าแปด
98
จ้ะ
ปสี่ ปห้านี่สิบสองปี
2508
จ้ะ
2508เห็นขึ้นหลายบ่ครับ
ขึ้นแล้วครับต่อต่อขึ้นขึ้นไปเลยจ้ะทีละห้าหกลูกขึ้นไปจ้ะ
บ่ เห็นสีใดแน่แม่
สีแดงอมชมพูจะขึ้นไปจ้ะแล้วก็หายไปเลย
แดงกับชมพู บ่เห็นสีเดียวบ่
พุดขึ้นไป จ้ะเห็นทีเดียวนั่นแหละ
สีเดียวบ่บาดนี้ช่วงมันขึ้นมันขึ้นดนบ่ประมาณจักวินาที
บ่โดนเนี่ยพับขึ้นไปแล้วก็หายไปซิ
บ่
เลื่อนเลื่อนขึ้นไปแล้วก็หายไป
บ่บาดระยะเราเห็นจากหม้องเรานั่งไปเห็นใกล้สุดนี่ส่ำใด
จ้ะ ก็ก็ใกล้ๆอยู่เนี่ยพุดขึ้นกลางโขง
ประมาณจักเมตรกะว่า
ก็จำบ่ได้จ้ะเพราะว่ามันก็พุดแต่ก็เล็กเดียวแล้วมัน
บ่ ห้าเมตรได้บ่ห้าเมตรได้บ่
จ้าจ้าที่ปานนั้นล่ะจ้ะจ้ะ
บ่
เทื่อไกลที่สุดนี่เทื่อแรกเลยบ่ที่เห็น
ห้าเมตร
จ้ะต่อต่อกันทีละห้าหกลูกขึ้นไปเลยตะกี้
อืม อ๋อบ่อ๋อ
อืม ค่ะ
บาดในช่วงที่บั้งไฟมันขึ้นได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงมีเรือแล่นเรือหยังบ่
บ่มีจ้ะบ่มีจ้ะ
เดือนแจ้งอยู่
เดือนแจ้งอยู่จ้ะ
บ่โอ้สมมุติว่าอยากมีคนมายิงปืนให้เบิ่งนี่อยากเห็นบ่สองกระสุนสองวิถีนี่
ยังยัง อยากอยากเห็นอยู่จ้ะ
บ่อยากเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
อืมสิมาเบิ่งอยู่เนาะอ่ะแม่ซื้อหยังคะแต่กี้เห็นเป็นสีหยังคะ
จ้ะ
เป็น.